ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืน ก็จะมีไฟละ เปิดไฟสวยงามเลยนะครับ คนเยอะเลย <chuckles> ขนาดวันธรรมดานะครับ คน คนเยอะ ถ้าคิดดูถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดเนี่ย คนจะขนาดไหนนะครับ เราเดินมานะครับ จนเกือบจะรอบสวนลุมแล้วนะครับ ก็ อ่า บอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่อลังการจริงๆ เหมือนทุกปีนะ ของกินนะครับ ของขายแล้วก็ร้านต่างๆนะครับ ของ ของ อ่า หน่วยราชการนะครับ หรือว่าภาคเอกชนก็เยอะเลยนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟนะครับ อ่า สวยเลยล่ะนะครับ สีเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ดูน้องแมวน่ารักมากเลย อือฮึ ตอนค่ำคืนนะครับ เขาก็จะประดับประดาด้วยไฟนะครับ ก็เลยดูสวยมากเลยอะ <coughs> มากลางวันก็สวย มากลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดินซะเหนื่อยเลยนะ <chuckles> เหนื่อยเลยอะ เดินรอบสวนลุมนะ <chuckles> เดินเที่ยวงาน อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ คิดว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง <coughs>
ใช่อะเหมือนกันเหรอ มีเรื่องเล่าเลยดิ
<coughs> โอ้ เดินซะเหนื่อยเลย โซนนี้ โซนนี้ส่วนมากจะ เอ่อ ไม่มีร้านค้านะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็น เป็นอะไรเอ่ย โซนนี้ก็สวยนะครับ สวยมากเลย <coughs> ถ้าสถิตในดวงใจราช อะไร สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์นะครับ งานกาชาดประจำปี สองห้าหกแปด อืม <coughs> ซุ้มนี้ก็สวยนะครับ สวย นะ เป็นการ เทิดไทยนะครับ องค์ ราชินี พระพันปีหลวงนะครับ
ยิ้มยิ้มถ้ายิ้มยังไงยิ้ม
ทำดี
มีสโมกด้วย
หนึ่ง ไม่ต้องยิ้มนี่
อืม มุมด้านนี้ก็สวยนะครับ นั่งพักผ่อนกันเหนื่อย <chuckles> เดินเยอะเลยนะครับเดินเดินเยอะเลยอ่า คิดว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับที่เขาจัดงานนะ อ่า แต่ว่าไม่ไหวละเดินเหนื่อยนะครับ ก็บอกได้เลยว่า อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะ เหมือนกับทุกปีแหละนะครับ ถ้าว่างๆนะครับอย่าลืมมาเที่ยวงานกาชาดที่สวนลุมนะครับ อ่าของกินเยอะมากนะครับแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับอ่าได้ซื้อฉลากนะครับของกาชาดนะครับ ดีไม่ดีอาจจะได้รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ <chuckles> รอลุ้น <chuckles> ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนก่อนนะเดินเดินเยอะเลยนะครับ โซนนี้คน คนก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ อ่าส่วนมากจะเป็นอ่า มุมนะครับหรือว่าซุ้มต่างๆให้ถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายเซลฟีเก็บ ความทรงจำสวยที่สวยงามไว้นะครับ สวยนะสวยนะ ตอนกลางคืนสวยเลยล่ะอืม ถ้ามาตอนกลางวันโซนนี้ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะอลังการ อืม ถ้ามีเวลานะครับมาเที่ยวสวนลุมนะครับมาเที่ยวงานกาชาดกัน ทางด้านนี้ก็สวยนะครับไฟ ไฟสีเหลืองทองอร่ามเลย อันนี้เป็นอะไร การเล่นดนตรีของนักเรียน กำลังเทสระบบอยู่ เดี๋ยวเดินกลับแล้วนะครับ ไปออกประตูตรง ด้านหน้าสีลมนะครับ แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้ากลับ เดินมาเหนื่อยมากเลย <laughs> งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ Red Cross Fair ดอกไม้สวยมากเลยนะครับ อันนี้ของจริงนะครับในของจริง พักเหนื่อยก่อนนะครับ <laughs> เหนื่อย เดินเยอะเหนื่อยมากครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับ แต่ว่า อ่า เดินดูไฟอีกนิดหนึ่งนะครับ คนยังเยอะอยู่เลย ด้านหน้าจะเป็นของกองทัพเรือนะครับ กองทัพเรือ ช่วงหัวค่ำอ่ะ กิจกรรมของแต่ละหน่วยงานจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับ กิจกรรมต่างๆก็ไม่ น่าจะหมดแล้วนะ แต่ว่า เขาก็ยังขายฉลากกันอยู่ อ่า แต่ว่าคนมาเดินเที่ยวมาเดินซื้อของ นะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ จะมีรถบริจาคนะครับ โลหิตด้วยนะครับ รถรับบริจาคโลหิตนะครับ มาแล้วก็ถ้าใคร อยากจะทำบุญนะครับ บริจาคโลหิตก็มี บริการให้ถึงที่ตรงนี้เลย
คุ้มสุดๆถ้าไม่รู้ว่ามันเหลือเนี่ยเราต้องถึงลิตรให้ท่านขนาดนี้เพราะว่าวันแรกเนี่ยจำหน่ายดีมาก
ทหารเรือครับ
จำหน่ายดีสุดๆหนึ่งลิตรแปดสิบบาทเองคุ้มเวอร์ค่ะ ลองมาดูก่อนได้นะคะ น้ำเปล่านะคะเพียงขวดละสิบบาทเท่านั้นเย็นๆเลือก ขวดที่ท่านชื่นชอบได้เลยในกล่องโฟมด้านหน้านะคะ เชิญกันก่อนได้ค่ะ เสียงที่ท่านได้ยินนี้นะคะ คือเสียงของเราบูธหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เรามีสนามกีฬายิงปืนเพนบอลมาให้ท่าน ประลองความประลองความแม่น ทดสอบ ของท่าน ทีนี้มาทำการถึงของหนัก
อันนี้เป็นอะไร จำหน่ายชุด
ไป
ทหาร
เวอร์
สแกนชิปของเรานะคุณพี่นะท่านจะได้ถึงสี่เลยทีเดียวหนึ่งได้ช่วยชาติสองได้ช่วยพี่ที่อยู่แนวหน้านะจ๊ะคุณพี่จ๋า
เสื้อตัวสองร้อยห้าสิบกางเกงสองร้อยนะครับ
ได้ช่วยสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลนะจ๊ะคุณพี่จ๋าทางด้านนี้เลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าพร้อมแล้วนะจ๊ะสำหรับ
ชุดทหาร
Healthy by Otman นะจ๊ะคุณพี่จ๋าน้ำผลไม้สกัดเย็นๆคุณพี่ดื่มแล้วชื่นใจนะจ๊ะเชิญด้านในได้เลยจ้ะมีน้ำผลไม้สกัดเย็นๆหลากหลายผลไม้นะจ๊ะคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นส้มม่อนแจ่มนะส้มม่อนแจ่มนะจ๊ะคุณพี่จ๋าส้มม่อนแจ่มเราก็นำมาจากสวนสดๆเลยนะคุณพี่นะ
มาเที่ยวงานกาชาดนี่จะ รู้สึกดีนะครับเพราะว่า
นำมาสกัดให้ท่านดูให้ท่านเห็นเลยนะจ๊ะว่าเราไม่ได้ผสมสิ่งใดลงไปเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋ารับประกันคุณภาพได้เลยว่าเป็นส้มสกัดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นส้มสกัด
เขาจะมีการแยกขยะนะครับ ขยะที่จะไม่ทิ้งมั่ว นะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแยกขยะ เป็น
เย็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อยู่หลายจุดเลยนะครับ
เชิญด้านนี้เลยจ้ะถัดมาอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะคุณพี่จ๋าใครที่อยากจะลิ้มลองความเผ็ดร้อนลิ้นชานะคุณพี่กับคู่หลงหมาล่าของเรานะจ๊ะห่อใหญ่ๆคู่หลงหมาล่า
ของกินเยอะมาก
จากท่านด้านหลายคนคู่หลงหมาล่า พี่จ๋าของยาวนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค
ตรงนี้เป็น ประตูทางเข้านะครับ ตรงด้านหน้าพระบรมรูป นะ ฝั่งฝั่งลุมพินี <laughs> ฝั่งสีลม คนถ่ายรูปเยอะเลยมุมนี้
สวัสดีครับวันนี้ มูทีเด็ดฟู้ดมีราคาพิเศษเฉพาะ
อันนี้อะไรทำไมคนเยอะจังเลย
สำหรับปีใหม่ โจโย่ราคาพิเศษ
ครัวบ้านเอ คนเยอะนะครับ คนเยอะตรงนั้น เขาทำอะไรไม่รู้ กลับดีกว่า <laughs> เดิน โอ้ วันนี้เดินเยอะมากเลยนะครับ เกือบหมื่น เกือบหมื่นเก้าละ
ค่ะยังดี
อันนี้เขาดูอะไร
กำลังหยดยางอม